อัปเดต iPhone 12 ครับ iPhone 12 Size Mini เนี่ยจะขนาดเล็กขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวนี้มาฟังกันครับ เรียกว่าเริ่มมีข่าวหลุดข่าวลือมามากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมล่าสุดนะครับถึงขนาดที่มี mock-up หลุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยตี๋โอจะมาเล่าให้ฟังครับว่า mock-up แต่ละอันเนี่ยมันมีขนาดอะไรยังไงบ้างและอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับกล้องแล้วมันมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยววันนี้มาฟังกันครับก่อนไปฟังกันเนี่ยตี๋โอมีคำถามนิดนึงครับว่าถ้า iPhone ที่มันมีหน้าจอขนาดเต็มขอบเต็มจอแต่ว่ามันไซส์เล็กลงเนี่ยเพื่อนๆคิดว่ามันน่าสนใจหรือเปล่านะครับหรือว่าชอบแบบขนาดแบบเต็มจอแล้วมันก็ต้องใหญ่ๆด้วยอ่าคอมเมนต์เล่าให้ตี๋โอฟังนิดนึงนะครับรออ่านคอมเมนต์กับรอตอบกลับอยู่นะครับผมและใครที่ยังไม่ได้กด subscribe channel นี้นะครับผมฝากกด subscribe channel อาตี๋รีวิวไว้ให้ด้วยละกันนะครับผมจะได้มาเจอตี๋โอมาอัปเดตข่าวแบบนี้บ่อยๆแบบเร็วๆนะครับผมป่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมาฟังกันเลยครับผมล่าสุดนะครับผมมี channel หนึ่งที่ชื่อว่า Everything Apple Pro นะครับเป็นยูทูบเบอร์นะครับแล้วก็เป็นคนที่เขาทำเกี่ยวกับ สาม ดี Rendering นะครับมาแบบว่าให้เห็นกันเป็นเต็มๆเลยนะครับล่าสุดช่อง Everything Apple Pro ตัวนี้นะครับได้ Mock Up มา Mock Up คืออะไรครับ Mock Up ก็คือขนาดของตัวเครื่องออกมาที่ผลิตออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ใช่เป็นตัวเครื่องจริงๆนะครับแต่เป็นแบบว่าไซส์ต่างๆเนี่ยมันจะเท่ากับขนาดตัวเครื่องของจริงนะครับผมอ่ามันถูกปริ้นออกมาจากไฟล์ที่เป็นต้นฉบับนะครับผมอ่าแล้วเขาก็มาปริ้นเป็นสามมิตินะครับขึ้นรูปออกมานะครับเออพอขึ้นรูปออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสิ่งที่น่าสนใจนะครับนั่นคือขนาด iPhone 12 อันใหม่นะครับผมที่ก่อนหน้านี้ตี๋โอเรียกว่า iPhone 12 mini นะครับผมตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าเรียกจะใช้ชื่อเรียกว่า iPhone 12 mini หรือว่าเป็น iPhone 12 ธรรมดานะครับถ้าต้องให้ย้อนกลับไปเนี่ยในในคลิปก่อนๆตี๋โอเคยเล่าไปแล้วนะครับว่า iPhone 12 เนี่ยมันจะมีขนาดเล็กที่สุดนะครับก็คือ iPhone นะครับผมขนาด ห้าจุดสี่ นิ้วนะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจว่าเรียก iPhone 12 mini หรือว่าจะเรียกว่า iPhone 12 ปกตินะครับผมอีกขนาดนึงนะครับก็เป็นขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับซึ่งก็ตรงกับไซส์ปัจจุบันที่มีนะครับตรงกับ iPhone สิบเอ็ด เนาะอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะเรียก iPhone สิบสอง Max หรือเปล่านะครับผมอีกขนาดนึงนะครับนั่นก็คือขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับผมแต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะใช้เป็นชื่อว่า iPhone 12 Pro นะครับอ่าซึ่งขนาดตรงนี้ถือว่ามีการอัปเกรดไซส์ของหน้าจอมาให้ด้วยเนาะเพราะว่าของเดิมมันอยู่ที่ ห้าจุดแปด นิ้วนะครับผมอ่าแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมก็คือ iPhone 12 Pro Max นะครับขนาดหน้าจอปกติอันนี้ก็อัปเกรดขึ้นมาปกติเนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะครับตอนนี้ก็เพิ่มให้เป็น หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับผมโดยที่ตัวที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือตัวของ iPhone 12 mini ตี๋โอขอเรียกว่า iPhone 12 mini ก่อนละกันนะจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ iPhone 12 mini เนี่ยใน Channel ของ Everything Apple Pro นะครับเขาเอามาเนี่ยเอาตัว Mock Up มาเทียบกับตัว iPhone ที่เล็กที่สุดนะครับผมณเวลานี้นะที่วางขายนะครับผมนั่นก็คือ iPhone เอส อี นะครับปรากฏว่าครับขนาดของ iPhone 12 mini เนี่ยมีไซส์ที่เล็กกว่า iPhone เอส อี อีกนะครับผมเออ ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับผมมีขนาดตัวเครื่องเนี่ยจริงๆมันใกล้เคียงกันแต่ว่าถามว่ามันเล็กกว่าไหมดูจากใน mock up เนี่ยมันเล็กกว่านะครับเล็กกว่านิดนึงนะครับผมแต่ว่าครับตัวที่มันแตกต่างคือจะมีหน้าจอเต็มขอบเต็มจอนะครับผมตรงนี้เนี่ยถ้ามันเป็นเรื่องจริงและออกมานะครับมันสามารถบอกได้อย่างหนึ่งนะครับว่าไซส์ขนาดประมาณ iPhone เอส อี ตรงนี้มันยังเป็นไซส์ที่เหมาะมือนะครับผมยังเป็นไซส์ที่คนหลายคนยังต้องการอยู่นะครับแม้ว่าตี๋โอเคยทำโพลไว้ในช่อง Channel อาตี๋รีวิวในช่อง YouTube แล้วนะครับว่าคนเดี๋ยวนี้ชอบหน้าจอใหญ่ๆอยากรอ เอส อี Plus มากกว่านะแต่กลายเป็นว่าในหลากหลายคนในทั่วไปนะครับก็ยังต้องการ iPhone ที่มีหน้าจอที่แบบว่าไซส์เล็กๆเพื่อให้มันพกสะดวกหรือว่าพอมันไซส์เล็กแล้วมันราคาประหยัดลงอะไรเงี้ยก็ถือว่าน่าจะมีความต้องการของ iPhone ที่เล็กๆอยู่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับผมถ้ามันออกมาจริงแสดงว่าโอ้โห ไซส์ที่เราคิดว่าเฮ้ยหน้าจอมันเล็กเกินไปเนี่ยอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้นะครับหรืออีกอย่างหนึ่งนะครับแม้ว่าขนาดที่มันเล็กลงแบบนี้นะครับแต่ถ้ามันเต็มขอบเต็มจอนะครับผมไม่แน่ว่าอาจจะทำให้มันแบบเห็นภาพเห็นคอนเทนต์ได้ชัดเจนมากขึ้นแล้วก็อาจจะดึงดูดความสนใจก็ได้ราคาไม่แพงถือกระชับมือแต่แบบหน้าได้หน้าจอที่แบบว่าขนาดห้านิ้วนะครับผมเออนี่ก็ต้องรอดูว่าถ้าออกมาจริงแล้วยอดขายของขนาดของไซส์ ห้าจุดสี่ นิ้วเนี่ยที่มันถือด้วยฝ่ามือเดียวได้เนี่ยมันจะฮอตฮิตขนาดไหนนะครับผมต้องรอติดตามกันต่อไปนอกจากนี้นะครับตี๋โอยังมีข่าวที่มีอัปเดตเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับนั่นก็คือครับว่าก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่า iPhone ในรุ่น Pro นะครับจะมี LiDAR Scanner ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ที่เอาไว้วัดพื้นผิวต่างๆนะครับมาพร้อมกับ iPad Pro ปี สองพันยี่สิบ เป็นรุ่นแรกนะครับตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะเอามาใส่กับ iPhone 12 Pro เท่านั้นนะครับผมมีข้อมูลเพิ่มเติมมาอีกนิดนึงนะครับนั่นก็คือ LiDAR Scanner เนี่ยนะครับจะใส่มาให้ในรุ่นของ iPhone 12 Pro Max เท่านั้นนะครับที่มีขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับผมอ่าตรงนี้ก็เป็นข้อมูลเพิ่มเติมมาให้ซึ่งก็น่าสนใจอยู่นะครับว่าเอ๊ะถ้ามันใส่มาให้เฉพาะรุ่นที่มันหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วเนี่ยแล้วในรุ่นที่มันมีขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้วแล้วที่เป็นรุ่นชื่อว่า Pro เหมือนกันเนี่ยมันจะเรียกว่า Pro ได้หรืออยู่หรือเปล่าครับเออแล้วมันจะมีอะไรที่มันน่าสนใจอะไรยังไงบ้างก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับในสิ้นปีนี้เนี่ยคาดว่าจะเปิดตัวในตุลาคมเพราะว่าได้รับการเลื่อนการเปิดตัวนะครับเพราะติดปัญหาเรื่องโควิดนะครับผมรอดูรอติดตามกันต่อไปนะครับย้ำอีกรอบนะครับตอนนี้มีเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับตี๋โอเอาข่าวจากสำนักข่าวกับยูทูบเบอร์ชื่อดังในต่างประเทศมาเล่ามาแปลมาเล่าให้ฟังนะครับผมตรงนี้ก็ยังเป็นเพียงข่าวลือที่ยังไม่สามารถชี้ชัดอะไรได้แต่ว่ามีมูลเหตุที่ค่อนข้างที่จะน่าเชื่อถืออยู่พอประมาณนะครับผมสำหรับวันนี้ตี๋โอต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe channel อาตี๋รีวิวแล้วก็อย่าลืมตอบคำถามให้ตี๋โอด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ